สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลู่หลิน Studio วันนี้จะมานำเสนอนิยายสั้นจบในตอนเรื่อง นายหัวป่าเถื่อน พิศวาสรักสาวน้อยนักเขียน ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ภายในบริเวณบ้านหลังใหญ่ ที่รอบตัวบ้านปกคลุมไปด้วยธรรมชาติอันเขียวขจี สบายหูสบายตากับเสียงธรรมชาติจากนักร้อง หญิงสาวที่นั่งพิงผนักกับเก้าอี้อยู่บริเวณระเบียงหน้าห้องนอนของเธอ มือเรียวข้างหนึ่งจับสมุดสีชมพูหวานแหววให้ตั้งขึ้นอยู่ในระดับสายตา มืออีกข้างจับปากกากดขีดเขียนลงบนสมุดคู่ใจด้วยความตั้งอกตั้งใจ พร้อมกับร้องเพลงเบาๆเพื่อให้ได้บรรยากาศ ขวัญ แม่เอานมมาให้ลูก ดื่มนมซะก่อนนะ กำลังอุ่นๆเลย ขอบคุณค่ะแม่ ขวัญชนกหรือขวัญวางมือจากการเขียนลงสักครู่ ก่อนจะหันศีรษะพร้อมกับส่งยิ้มมาให้กับผู้เป็นแม่ ทานข้าวต้มไหมลูก แม่จะให้นางแจ่มเอาขึ้นมาให้ ไม่เป็นไรค่ะแม่ ขวัญยังไม่ค่อยหิวค่ะ ผู้เป็นแม่อย่างประภาดาวคลี่ยิ้มให้กับลูกสาว ก่อนจะนั่งพิงผนักบริเวณเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามอย่างช้าๆ ขวัญเองก็เรียนจบมาได้หลายเดือนแล้ว ไม่ลองไปหางานทำหรอกลูก แม่ว่าถ้าทำงานในบริษัทหรือรับราชการก็ดีนะลูก โธ่แม่คะ ขวัญไม่ชอบงานแบบนั้นเท่าไหร่หรอกค่ะ ขวัญก็ทำอยู่นี่ไงคะ ขวัญกำลังแต่งนิยายเพื่อทำเป็นเล่มขายและขายแบบออนไลน์ด้วยค่ะ ตอนนี้เรื่องที่2ก็จบแล้วค่ะ ขวัญกำลังคิดเรื่องที่3อยู่ค่ะแม่ แต่แม่ว่างานเขียนนิยายมันได้เงินไม่แน่นอน เหมือนงานประจำนะลูก ที่มีเงินเดือนให้ทุกเดือน แต่ถ้าขวัญชอบ แม่ก็ไม่ห้ามอะไรจ้ะ ขอแค่ขวัญทำแล้วมีความสุข แม่ก็ดีใจแล้วจ้ะลูก หญิงสาวยิ้มออกมาอย่างสุดความรู้สึก ก่อนที่ร่างบางจะพยุงตัวขึ้นและตรงเข้ามาหอมแก้มผู้เป็นแม่ไปฟอดใหญ่ ด้วยความรู้สึกขอบคุณอยู่ในใจ ที่แต่ไหนแต่ไรแม่ของเธอไม่เคยบังคับเธอสักอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องชีวิตความเป็นอยู่ เธอรู้สึกโชคดีเหลือเกินที่มีแม่ที่เข้าใจเธอถึงเพียงนี้ แม่คะ อีก2วันนี้ขวัญจะไปลงพื้นที่แต่งนิยายเรื่องใหม่นะคะ ขวัญว่าจะลองไปสถานที่ที่มีเกาะหรือพวกทะเลดูอะค่ะ ก็ได้จ้ะ แล้วขวัญจะไปนานไหม บอกแม่ไว้ แม่จะได้ไม่ต้องมาคอยห่วงหน้าพะวงหลัง ประมาณ2 เดือนค่ะแม่ แต่ถ้าไม่มีอะไรเร่งด่วน ให้แจ่มโทรมาหาขวัญได้ตลอดเลยนะคะ ผู้เป็นแม่พยักหน้าเบาๆ ก่อนที่มือที่เริ่มเหี่ยวตามอายุขัยจะลูบศีรษะของลูกสาวเบาๆอย่างเอ็นดู เธอไม่เคยห้ามลูกเรื่องจะออกไปที่ไหน เพราะเธอก็ยังมีแจ่มซึ่งเป็นแม่บ้านคนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยที่สามีเธอยังมีชีวิตอยู่นั้นเป็นเพื่อน ใน2 วันต่อมา ร่างบางที่ก้าวเท้าลงจากรถประจำทางคันสีแดง ก่อนที่เธอจะตรงดิ่งไปที่เรือรับจ้าง เพื่อจะไปยังเกาะที่เธอมาดหมายเอาไว้แต่ต้น โดยที่เธอนั้นได้ไปศึกษาเกี่ยวกับเกาะนี้มาพอสมควรแล้ว เพียงแต่ยังไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของเกาะเพียงเท่านั้น เธอจึงคิดว่าไปขออนุญาตที่หน้างาน เผื่อเขาจะได้พาเราไปชมรอบเกาะเสียด้วย เรือรับจ้างจอดเทียบท่าเกาะอย่างช้าๆ ก่อนที่หญิงสาวจะควักเงินสดจ่ายให้อย่างไม่รีรอ เธอก้าวเท้าเดินไปอย่างถือวิสาสะ เป็นเป้าสายตาของคนน้อยใหญ่บริเวณนั้นเป็นอย่างมาก เธอเริ่มทำตัวไม่ถูกเมื่อหันซ้ายแลขวาที รู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างไรอย่างนั้น ก่อนที่ร่างบางจะชนเข้ากับอกแกร่งของใครบางคนเข้าอย่างจัง โอ๊ย เจ็บจัง สายตางามเงยใบหน้าเรียวขึ้นมามองยังเจ้าของร่าง ทั้งคู่จ้องตากันไม่กระพริบ หลงเข้าไปในภวังค์อันพิศวง ก่อนที่จะเป็นชายหนุ่มที่หลุดออกมาได้เสียก่อน เธอเป็นใคร ใครอนุญาตให้เข้ามาในเกาะแห่งนี้ ไม่รู้หรือไง ว่าเกาะแห่งนี้ไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม แต่ว่าฉันศึกษาจากในเน็ตมาแล้วนะคะ ที่นี่เปิดให้เข้าชมทุกปี เพราะว่าที่นี่เป็นฟาร์มมุกที่มีการส่งขายและให้นักท่องเที่ยวเข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้ไม่ใช่หรอคะ ถ้าเธอศึกษามาดี งั้นเกาะนี้ชื่อเกาะอะไร เกาะมุกดาฟาร์มค่ะ <laughs> ไม่ใช่ ที่นี่คือเกาะสจีสวนยาง แค่ชื่อเกาะเธอยังสับสนเลย แล้วแบบนี้จะให้ฉันไว้ใจเธอได้ยังไง เธอทำหน้าซีดเผือด เพราะเกาะมุกดาฟาร์มกับเกาะสจีสวนยางนั้นคล้ายกันมาก จนเธอเองก็แยกไม่ออกเช่นกัน ฉันคงจะมาผิดเกาะอะค่ะ คือว่าเกาะของคุณมันคล้ายกับเกาะที่ฉันจะมามาก แต่ว่าฉันจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ขอตัวนะคะ ก้าวเพียงไม่กี่ก้าว ร่างบางก็ถูกเขาอุ้มขึ้นพาดบ่า นี่คุณ คุณจะทำอะไร ปล่อยฉันนะ ฉันก็กำลังจะไปให้พ้นเกาะนี่ไง เธอคิดว่าเข้ามาที่นี่แล้ว นายหัวอย่างฉันจะให้คนสวยๆแบบเธอกลับออกไป โดยที่ฉันไม่ได้อะไรเลยงั้นเหรอ นายหัว คุณคือนายหัวงั้นเหรอ ใช่ ผมคือนายหัวเรวัต เป็นเจ้าของเกาะสจีสวนยางแห่งนี้ แต่คุณจะมารังแกฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันขวัญชนก จะไม่ยอมให้ใครมารังแกฟรีหรอกนะ ฉันจะไปแจ้งตำรวจให้มาลากคอคุณเข้าตาราง ออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนเถอะ ค่อยไปแจ้งตำรวจ ร่างกายผอมแห้งแรงน้อยแบบนี้ จะสู้อะไรฉันได้ ร่างสูงใหญ่เดินพาเธอมายังกระท่อมหลังเล็กสำหรับคนงาน ก่อนจะโยนร่างบางลงบนฟูกนอนอย่างแรง นี่คุณ จะทำอะไร ฉันไม่ได้มีเจตนาร้ายกับคุณเลยนะ ฉันก็แค่จะมาแต่งนิยายบนเกาะนี้ เพราะฉันเป็นนักเขียนในเว็บ รายได้ของฉันก็มาจากการเขียนนิยายส่งแต่ละเล่มแค่นั้น ได้โปรด อย่าทำอะไรฉันเลยนะ นายหัว เขาแสยะยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ ก่อนจะเดินเข้าไปใกล้เธอช้าๆ โดยที่เธอนั้นก็ถอยห่างหนีไปตามจังหวะ เขาไม่พูดพร่ำทำเพลง โน้มใบหน้าประกบจูบอย่างดูดดื่มด้วยความกระหายมานาน มือนะอะ ขอโทษค่ะ มือบางพยายามทุบอกแกร่งของเขาไม่หยุด แต่มือของเธอก็ค่อยๆอ่อนระทวยลงด้วยความเคลิบเคลิ้มที่นายหัวสุดหล่อคนนี้พยายามยัดเยียดให้ ก่อนที่มือบางจะเปลี่ยนเป็นโอบต้นคอเขาแทน นายหัวเริ่มสอนบทรักให้เธอทีละบท เริ่มจากการเปลื้องอาภรณ์ จูบอย่างดูดดื่ม ขยับร่างกายตามกระบวนท่า เธอก็ทำตามอย่างหักห้ามใจไม่ได้ เวลาผ่านไปเดือนกว่าที่เธอได้อยู่ภายในเกาะแห่งนี้ โดยที่เธอถูกเขาใช้งานสารพัด ให้ทำงานเหมือนกับคนงานทั่วไป จนเธอแทบจะสนิทกับคนงานบนเกาะแห่งนี้ เธอพยายามจะหนีอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล แถมยังถูกเขาจับมาลงโทษด้วยการสอนบทรักเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเธอทิ้งความคิดนี้ไปและยอมจำนนต่อเขาแต่โดยดี เสร็จหรือยังขวัญ ฉันมีงานให้เธอทำต่อ มีอะไรอีกล่ะคะ นายหัวใจร้าย นี่เธอ ไปตักน้ำที่แม่น้ำมา ตักมาใส่ให้เต็มโอ่งนะ ฮะ ตักน้ำ แต่มันหนักนะคะนายหัว ใช้งานคนตัวเล็กๆแบบฉันโหดไปหรือเปล่า จะไปดีๆ หรือจะให้ฉันลงโทษ ลงโทษอีกละ เอะอะก็ลงโทษ นายหัวจอมอื่น นี่เธอ ไม่ทันที่เขาจะได้พูดจบ เธอก็วิ่งหนีไปทันที โดยที่มือทั้งสองข้างหิ้วถังน้ำตามไปด้วย เธอตักมาเพียงแค่อย่างละครึ่งถัง เธอไม่อยากทำอะไรที่เหนือบ่ากว่าแรง แล้วจะเดือดร้อนตัวเองเปล่าๆ ก่อนที่จะถือถังทั้งสองเดินไปอย่างโซซัดโซเซ ระหว่างทางนั้นได้มีชายร่างสูงใหญ่สองคน ดักรอเธอพร้อมด้วยแววตาที่ดูคิดไม่ซื่ออย่างเห็นได้ชัด พวกนายเป็นใคร มาขวางทางฉันทำไม สาวน้อย รูปร่างช่างงดงามยิ่งนัก มาเป็นเมียผู้พี่เถอะนะจ๊ะ จะทำอะไร อย่านะ ออกไปนะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย ชายทั้งสองจับตัวเธอไว้แน่น ก่อนที่อีกคนหนึ่งจะเป็นฝ่ายเริ่มเปิดก่อน มือที่กำลังปลดกระดุมเสื้อของเธออยู่นั้น ได้ถูกมือของใครบางคนคว้าเอาไว้ และฟาดหมัดลงที่ใบหน้าคมทันที กลิ่นคาวเลือดที่ซิบอยู่ข้างมุมปาก แต่เมื่อหันมาเจอคนตรงหน้าก็ถึงกับชะงัก ใครวะ กล้ามาขัดอารมณ์ฉัน นายหัว พวกผม คือว่า ไม่ต้องมาแก้ตัว พวกแกกล้าดียังไง มาแตะต้องเมียฉัน พวกผมไม่กล้าแล้วครับนาย ชายทั้งสองวิ่งหน้าตาตื่นตระหนกไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่สายตาคมจะละจากพวกมันมามองที่เธอทันที ร่างบางวิ่งมาสวมกอดเขาไว้แน่นด้วยความตื่นกลัว นายหัวจึงรีบกอดเธอกลับเพื่อปลอบขวัญ มือหนาอีกข้างลูบศีรษะที่สั่นเครือของเธอ ใบหน้าที่ซุกซบไปตามอกแกร่งนั้น รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและปลอดภัย นายหัว ฉันกลัว ฉัน ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เธอปลอดภัยแล้วนะ ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่นี่ เธออยู่กับฉัน ฉันจะปกป้องเธอเอง ณ กระท่อมหลังเดิม บทรักที่เพิ่งได้จบไปนั้น เขาและเธอโอบกอดกันแน่น บัดนี้ทั้งคู่ได้รู้หัวใจตัวเองเสียที ฉันรักเธอนะ ขวัญ ฉันจะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ฉันจะไปสู่ขอเธอและพาเธอมาอยู่ที่นี่ จะดีเหรอคะ ที่นี่มัน ฉันมีบ้านที่อยู่ไม่ห่างจากกระท่อมนี้ไป เธอคิดว่าถ้าแต่งงานแล้ว ฉันจะให้เธออยู่ที่นี่หรือไง นายหัวก็ เรามาต่อกันอีกหน่อยไหม พอเลยค่ะ ฉันเหนื่อยจนแทบจะหายใจไม่ทันอยู่แล้ว และแล้ววันที่รอคอยก็ได้มาถึง เขาไปสู่ขอเธอโดยที่แม่ของเธอไม่ขัดข้องแต่อย่างใด เขาพาเธอกลับมาที่เรือนหอในเกาะแห่งนี้ จนเวลาผ่านไปราวๆ2 เดือน เธอได้ตั้งท้องลูกของเขา เขาดีใจมากและตามดูแลเธอไม่ห่างสายตา เกาะที่เคยว้าเหว่ไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆนอกจากความเงียบเหงา แต่บัดนี้มันกลับเต็มไปด้วยความรักที่เธอได้เป็นคนนำพามาให้เขา และครอบครัวที่แสนอบอุ่น ที่มีทั้งเธอ เขา และลูกตัวน้อย ผู้คนบนเกาะต่างแสดงความยินดีกับนายหัว ที่ได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง จบไปแล้วนะคะ กับนิยายสั้นจบในตอนเรื่อง นายหัวป่าเถื่อน พิศวาสรักสาวน้อยนักเขียน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลู่หลิน Studio ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ